เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสกรอำเภอเมืองลำปางนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูเปิ้ลมีบทเรียนสนุกๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ร่วมเรียนรู้ร่วมกันในรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ในเรื่องของสำนวนสุภาษิต ดูดีๆนะคะ มีคำสองคำก็คือคำว่าสำนวน อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าสุภาษิต มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะว่าครูเปิ้ลจะสังเกตเห็นว่าพวกเรามักจะชอบใช้สองคำนี้สลับกัน ซึ่งบางคนก็จะเรียกสำนวน บางคนก็จะเรียกคำว่าสุภาษิต เอ๊ะแล้วมันต่างกันตรงไหน อย่างไรคะ บอกครูหน่อยสิคะว่าคำว่าสำนวนและก็สุภาษิตเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรคะ
ครูคะ สำนวนคือคำเปรียบเทียบคติสอนใจค่ะ
ครูคะ สุภาษิตหมายถึงคำเปรียบเทียบมีคติสอนใจ
ค่ะ
ค่ะ
เก่งมากนะคะ เมื่อกี้ที่นักศึกษาหรือผู้เรียนของครูตอบค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูเลยนะคะว่าสำนวนสุภาษิตมีความคล้ายคลึงกันค่ะ ล้วนแต่เป็นถ้อยคำนะคะที่สร้างขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบกับบุคคล เปรียบเทียบกับสถานการณ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะสั่งสอนคติเตือนใจนะคะ และแต่ความแตกต่างมันอยู่ตรงที่สำนวนจะเป็นถ้อยคำกระทัดรัดนะคะ สั้นๆ กระชับได้ใจความ ไม่มีสัมผัสภายในคำ เช่นอะไรคะ คำว่าคลุมถุงชน กาคาบพริก นกสองหัว สุภาษิต คือถ้อยคำที่เปรียบเทียบ แต่มักจะเกี่ยวข้องกับศาสนา ในเรื่องของคำสอน ให้เรารู้ถึงความดี ความชั่วต่างๆ เช่นทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา นะคะ นี่คือความแตกต่างของคำว่าสำนวนและก็สุภาษิต นักศึกษา ตอนนี้เรารู้ความหมายของมันแล้วใช่ไหมคะ ว่า สำนวนมันมีความหมายว่าอย่างไร สุภาษิตมีความหมายว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้ร่วมกันเพิ่มเติมนะคะ ในกิจกรรม คำสำนวนสุภาษิตนะคะ โดยที่นักศึกษาจะต้องเป็นผู้นำเสนอคำสำนวนสุภาษิตที่เราได้รู้จักนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว ค่ะ
ช้าง ใช่ใช่ใช่
ตาย
ตาย
ตั้งใจตัวเอาใบบัวมาปิดใช่ไหมคะครู
ใช่ไหมคะครูไทยเฉลยเพื่อนสิคะ
ถูกต้องค่ะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิด หมายถึง
ชักชักวิชักโบโบโบ
ขาว
นี่
ไป กระดาษกระดาษ
ชักหมวกอะไรอ่ะกระดาษขาว
ถูกต้อง
ชักธงขาว หมายถึง
แมว กระต่ายกระต่าย
กระต่ายกระต่าย
กระต่ายน้อย กระต่าย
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 กระต่ายขาเดียว
ถูกต้อง
เก่งมากค่ะกระต่ายขาเดียวหมายถึง
มามา
กระโดด
มายกขา มา
กระโดด
มาที่กระโดด
ม้าดีดกะโหลกหมายถึง ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะจากการที่เราได้ชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในเรื่องของสำนวนสุภาษิตคุณครูก็หวังว่าพวกเราจะเข้าใจในความหมายของคำว่าสำนวนแล้วก็สุภาษิตและสามารถที่จะแยกแยะสำนวนและก็สุภาษิตได้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ